ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lucid Trader วันนี้ผมจะมาสรุปหนังสือเรื่อง ต่อให้วิ่งไปร้องไห้ไป ฉันก็ไม่ยอมแพ้ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ทุกคนมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน อีกทั้งยังมีช่วงเวลาที่น่าจดจำและมีช่วงเวลาที่เจ็บปวดแตกต่างกันไป บางครั้งก็รับมือกับมันไม่ได้ทำอะไรไม่ถูก ยิ่งเป็นเรื่องที่ถูกทำร้ายจิตใจ ก็อาจโดนกระทบกระเทือนจนเสียศูนย์ได้ไม่น้อย หลายคนมองเรื่องราวความเจ็บปวดของตัวเองผ่านชีวิตคนอื่น โดยทำการเปรียบเทียบโชคชะตา และขนาดความเจ็บปวดว่าของใครใหญ่กว่ากัน มันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นเลย ในวินาทีที่เอาความเจ็บปวดออกมาวัดค่ากับใคร ความสุขมากมายที่ได้ทำการกักเก็บไว้แต่เดิมก็จะถูกลืม จนแทบสลายหายไปหมด หากว่าไฟความเชื่อและความหวังที่มีอยู่ในตัวเริ่มมอดลงแล้ว ช่วงเวลาแห่งการเปล่งประกายก็จะดับมืดเช่นกัน ทุกคนสามารถมีความสุขกับชีวิตได้ แต่อาจไม่ใช่ตอนนี้ ไม่ใช่เวลานี้ อาจต้องสะสมความพยายามเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อาจต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปอีก อาจเจ็บปวดไปสักพัก หรืออาจต้องผ่านความเศร้าไปอีกหลายครา ประสบการณ์ต่างๆ ก็จะได้รับการสั่งสมไว้ในทุกช่วงเวลาที่เติบโตไปข้างหน้า ความเจ็บปวดจะกลายเป็นความเข้าใจ ความเศร้าจะกลายเป็นการพักฟื้นทางจิตใจ อุปสรรคจะกลายเป็นความภาคภูมิใจ ความคิดถึงจะกลายเป็นคุณค่าของความสัมพันธ์ แล้วสักวันจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น ใส่ใจกับสิ่งรอบตัวมากยิ่งขึ้น อยากให้เชื่อในทุกๆจังหวะที่สร้างขึ้น ทำให้เกิดความมั่นใจกับทุกก้าวเดินและทางที่เลือก แน่นอนว่าขอให้นำกำลังใจที่ดีที่สุดไปใช้เพื่อโอบรับความอบอุ่นในจิตใจ แล้วมาเปล่งประกายความเป็นตัวเองกัน บทที่ 1 ทุกค่ำคืนยังคงเปล่งประกาย ถึงแม้ในโลกนี้จะไม่มีใครเชื่อเลยก็ตาม แต่อย่างน้อยต้องเชื่อมั่นในตัวเอง หากมีใครสักคนบอกว่าสิ่งที่ทำเป็นเรื่องที่ผิด หรือบอกว่าไม่มีทางทำได้ คนเดียวที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเหล่านั้นได้ก็คือตัวเราเองเท่านั้นทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเองจะกลายเป็นความกล้าหาญที่ทำให้ก้าวต่อไปในวันข้างหน้า แม้ว่ายิ่งมองหาอย่างไรก็ยิ่งมองไม่เห็น จึงควรมองสิ่งที่งดงามด้วยความพยายามที่ไม่มากและไม่น้อยจนเกินไป ยิ่งอยากมีความสุขมากเท่าไหร่ ความสุขยิ่งห่างไกลออกไปมากเท่านั้น เมื่อจดจ่ออยู่กับอะไรสักอย่าง ความคิดฟุ้งซ่านก็จะหายไปเมื่อนั้น ความสุขก็จะปรากฏในใจ ความสุขเป็นคำที่ฟังแล้วเหมือนจะหาง่าย แต่ครั้นจะเก็บไว้กับตัวก็ทำได้ยาก ความสุขนั้นเรียบง่ายและธรรมดา ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองมีความสุขแบบง่ายๆ อย่างเช่น ตอนได้กลิ่นผ้าห่มนุ่มๆที่แห้งสะอาด ใต้แสงแดดที่สดใส ตอนที่ลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้าขณะที่ยืนอยู่ใต้เงาของต้นไม้ในฤดูร้อน วันหยุดสุดสัปดาห์ที่หอมกรุ่นด้วยกลิ่นของกาแฟเป็นต้น เป็นช่วงเวลาที่เรียบง่าย ทั้งยังคงหลงเหลืออยู่ในความทรงจำแม้ไม่อาจอธิบายให้ใครฟังได้ บ่อยครั้งสิ่งนี้ที่เรียกว่าความสุข เมื่อใดรู้สึกไร้ตัวตน การมองเห็นคุณค่าของตัวเอง มักขึ้นอยู่กับสถานที่และสถานการณ์สิ่งแวดล้อมภายนอกทำให้รู้สึกมีคุณค่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าพยายามแล้วแต่ก็ยังคงไร้ความหมาย ก็อยากให้ลองพิจารณาสิ่งแวดล้อมรอบตัวดู จริงๆแล้วปัญหาไม่อยู่ที่ตัวเราก็ได้ บางทีคนเราอยู่ถูกที่ถึงจะมีคุณค่า ขอให้ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ก่อนอื่นถามตัวเองว่าสิ่งที่ชอบคืออะไร และอยากสร้างเรื่องราวในชีวิตของตัวเองแบบไหน เพราะถ้าไม่ตั้งใจฟังจิตใจของตัวเอง สุดท้ายแล้วอาจเป็นว่าที่ผ่านมาได้ใช้ชีวิตบนความต้องการของคนอื่น มากกว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆก็ได้ ตัวเลขย่อมเริ่มต้นจากศูนย์ แม้ดวงดาวที่มีอยู่ในตอนนี้จะเล็กกว่าดวงดาวของคนอื่น แต่มันย่อมมีคุณค่าและมีความสำคัญมากกว่าดาวดวงไหนๆ เหมือนกับความฝันที่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ ขอแค่เพียงทำตามความฝันเล็กๆ หรือทำเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันให้สำเร็จ สักวันหนึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เอง ทั้งนี้ต้องไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น บ่อยครั้งที่เผลอรู้สึกว่าสิ่งของของคนอื่นดูดีและใหญ่กว่าของตัวเอง แต่รู้ไหมว่าไม่มีความรู้สึกใดที่แย่ไปกว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอีกแล้ว ต้องเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีอยู่ อย่าเปรียบเทียบสิ่งที่มีกับของของใคร จึงจะพบความสุขในชีวิต ให้เดินตามเส้นทางของตัวเอง หากมัวแต่ใช้ชีวิตตามแบบคนอื่น เพราะกลัวว่าจะตามหลังคนอื่น หรือมองข้ามสิ่งที่ตัวเองเป็น คอยแต่จะทำตามมาตรฐานที่คนอื่นตั้งเอาไว้ สุดท้ายอาจถูกทิ้งไว้ท่ามกลางความว่างเปล่า คนเราย่อมมีความต้องการในชีวิตแตกต่างกัน ดังนั้นมีแต่ตัวเราเท่านั้นที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ ในชีวิตตัวเอง บางครั้งอาจรู้สึกว่าเป็นแค่ตัวประกอบ เป็นเพียงคนธรรมดา ได้แต่ยืนข้างๆคนที่โดดเด่นอยู่เสมอ ในช่วงเวลานั้น ความโดดเด่นของคนข้างๆ จะช่วยทำให้กลายเป็นตัวเองในชีวิตของตัวเองได้เช่นกัน นั่นเป็นเพราะทั้งสองต่างเป็นคนพิเศษที่ช่วยส่งเสริมและส่องประกายให้แก่กันนั่นเอง เส้นทางที่ตามหา ว่ากันว่าตลอดชีวิตของคนเรานั้นไม่สามารถรับรู้กลิ่นที่ออกมาจากร่างกายของตัวเอง เนื่องจากประสาทรับกลิ่นสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วมากกว่าประสาทรับรู้อื่นๆ ดังนั้นเมื่อร่างกายผลิตกลิ่นที่ไม่คุ้นเคยออกมา ประสาทรับกลิ่นจะปรับตัวให้คุ้นชินในระยะเวลาอันรวดเร็ว และท้ายที่สุดก็จะไม่สามารถรับรู้ถึงกลิ่นนั้นๆได้ ความสามารถในการรับรู้กลิ่นที่ว่านี้คล้ายคลึงกับคนเราทุกวันนี้ที่มักมองไม่เห็นคุณค่าและเสน่ห์ของตัวเอง คนเราต่างก็มีจุดเด่นในตัวเองทั้งสิ้น แต่ความเคยชินทำให้มองไม่เห็นจุดเด่นนั้น หลายคนถึงขั้นผิดหวังที่จุดเด่นของตัวเองแตกต่างจากคนอื่นไปอีก จึงหลอกตัวเองเพื่อให้รู้สึกว่ามีส่วนที่เหมือนกับคนอื่น ยิ่งไปกว่านั้นยังพยายามสร้างสิ่งที่ไม่เข้ากับตัวเองเพื่อลบล้างสิ่งที่เป็นอีกด้วย แม้ต่อให้พยายามแต่งเติมหรือแก้ไขตัวตนเพียงใด สุดท้ายก็จะกลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวแปลกประหลาดที่ทำให้ต้องผิดหวังกับตัวเองอีกครั้ง ถ้าติดอยู่ในบ่วงแห่งการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ก็จะต้องสูญเสียไปหมดทุกอย่าง แน่นอนว่าการพิจารณาตัวเองจากความสำเร็จของผู้อื่น เพื่อนำมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นย่อมเป็นสิ่งจำเป็น แต่การพยายามหาคุณค่าของตัวเอง โดยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปอย่างไร้จุดหมาย กลับจะทำให้สูญเสียข้อดีและเสน่ห์ของตัวเองไปในที่สุด แท้จริงแล้วอาจเป็นชีวิตที่ใครหลายคนอิจฉา และเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากมีก็ได้ จงอย่าลืมว่าชีวิตของเราก็มีคุณค่า และพิเศษไม่ต่างอะไรจากชีวิตของคนอื่น ที่คอยเอาแต่เปรียบเทียบ หากว่ากำลังเป็นคนหนึ่งที่หลงลืมเสน่ห์และคุณค่าของตัวเองที่มีมาตั้งแต่เกิด ก็อยากให้ลองมองหาข้อดีและคุณค่าของตัวเอง ด้วยมุมมองแบบอื่นๆที่แตกต่างดูบ้าง เมื่อเวลาไม่ช่วยเยียวยาอะไร ความเจ็บปวดที่ยากจะรับมือไหวทำให้แสดงความรู้สึกออกมาไม่ได้ จึงเลือกวิธีที่ทำให้ร่างกายและหัวใจลืมความเจ็บปวดเท่านั้นเอง แต่การแกล้งลืมและใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ไม่ช่วยให้บาดแผลหรือความเจ็บปวดจางหายไปสักนิด เพราะบางบาดแผลต้องการการยอมรับ จึงจะได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริง อีกทั้งเมื่ออายุมากขึ้นคำที่พูดไม่ได้ก็มีมากขึ้น สิ่งที่ห้ามทำกลับเพิ่มขึ้นมากกว่าสิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ต้องปกป้องก็มีมากเกินกว่าจะเสี่ยงทำสิ่งท้าทายใหม่ๆ บางทีอาจมากกว่าสิ่งที่อยากจะบอกด้วยซ้ำ จงหันกลับมาทำดีกับตัวเอง คนที่คอยรับฟังแต่เรื่องราวของคนอื่น แม้จะอยากพูดเรื่องของตัวเอง คนที่คอยเอาใจใส่สิ่งที่คนอื่นต้องการมากกว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้ามัวแต่เอาใจใส่แต่คนอื่น แล้วตัวเราเองที่สำคัญกว่าใคร จะมีใครมาให้ความสำคัญได้ จึงควรหันมาทำดีกับตัวเองก่อนเสมอ เพราะมีแต่ตัวเองเท่านั้นที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต บางสิ่งไม่ลองก็ไม่รู้ การปกป้องที่มากเกินไปไม่ใช่เรื่องดี จำเป็นต้องพบเจอเรื่องลำบากบ้าง เพื่อจะได้เรียนรู้วิธีผ่านพ้นมันไปให้ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าจะมีความกล้าหาญในการท้าทายสิ่งใหม่ๆ บางครั้งก็ต้องเจอกับทางตัน เป็นแบบนี้ก็เพื่อให้รู้ว่าใต้ฝ่าเท้าที่ยืนอยู่ตอนนี้ก็ยังมีดอกไม้ที่งดงามเบ่งบานอยู่ ถึงแม้จะรู้ตอนจบดีว่าเป็นอย่างไร แต่เหตุผลที่ต้องเริ่มทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น บางทีก็เพื่อความสนุกและมีความสุขระหว่างทาง อย่ากลัวตอนจบจนยอมแพ้แม้แต่จะเริ่มต้น ความเสียดายหลังจากทำไปแล้วกับความเสียดายที่ไม่ได้ทำมันแตกต่างกันมาก ชีวิตมีขึ้นเขาลงห้วยกันมานับครั้งไม่ถ้วน จึงไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดหวังที่ภูเขาบางลูกขึ้นไปสู่ยอดไม่สำเร็จ เพราะความพยายามระหว่างทางไปสู่ยอดเขาแห่งนั้น มันเพียงพอแล้วที่จะทำให้มีความสุข ผู้คนมากมายพยายามอย่างเต็มที่ในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน พวกเขาสู้จนสุดกำลัง และไม่แม้แต่จะลังเลว่าสิ่งที่ทำอยู่จะกลายเป็นแค่ความเพ้อฝัน หลังม่านหมอกที่เรียกว่าความกังวลและความไม่สบายใจ อาจมีสิ่งที่จินตนาการไม่ถึงรอคอยอยู่ บ่อยครั้งที่สิ่งนั้นทำให้เจ็บปวดและเศร้าใจ แต่ความจริงแล้วการมีชีวิตอยู่โดยไม่เคยเรียนรู้ความเจ็บปวด คงเป็นการมีชีวิตที่ไร้สีสัน การได้เรียนรู้ความทุกข์บ้าง และได้ตระหนักถึงความรู้สึกขอบคุณและความดีใจปะปนกัน อาจเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากกว่าชีวิตที่ไม่เคยได้รู้สึกอะไรเลย ทุกชีวิตล้วนมีตอนจบ ไม่มีใครมีชีวิตที่ราบรื่นและเต็มไปด้วยความสุขอยู่เสมอ ทุกคนล้วนมีพลังมากพอที่จะเลือกเดิน และเผชิญกับความรู้สึกต่างๆ บนเส้นทางชีวิตอันหลากหลายที่รออยู่ข้างหน้า บทที่ 2 เพียงแค่มีอยู่ก็ส่องแสงงดงาม คนเราต่างทำหน้าที่ของตัวเองและรอการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ ความพยายามก็เหมือนดาวดวงเล็กดวงหนึ่งในหลายพันดวงที่ทำให้โลกนี้เกิดความสวยสดงดงาม การวิ่งตามหลังคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองไม่มีความฝันและเป้าหมาย สุดท้ายอาจพบว่าไม่มีอะไรอยู่ที่ปลายทางนั้น ความฝันและเป้าหมายในชีวิตไม่ใช่แค่คำพูดง่ายๆคำหนึ่ง แต่เป็นคำที่ควรทำให้พยายามอย่างไม่หยุดนิ่ง ควรคิดให้ดีว่าแท้จริงแล้วความฝันคืออะไร คนที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้อยู่เสมอ คือคนที่มีความหนุ่มสาวอยู่ในตัวโดยไม่เกี่ยวกับอายุ ทันทีที่รู้สึกเหนื่อยกับสถานการณ์รอบตัวจนอยากยอมแพ้ ตอนนั้นแหละที่ความหนุ่มสาวจะหายไปตลอดกาล จงเป็นคนที่สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหนื่อยล้าแค่ไหนก็ตาม แทนที่จะมัวคิดถึงอนาคตและพยายามวิ่งไปข้างหน้า เพียงแค่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยการอยู่กับที่ และเตรียมต้อนรับกับอนาคตที่กำลังจะมาถึง โดยการหันมาทำสิ่งที่ทำได้ไปทีละนิด เมื่ออนาคตมาถึงก็จะไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดเลย แต่บางครั้งก็ยังเกิดความสับสนว่าเป้าหมายที่พยายามไปให้ถึงเป็นสิ่งที่ทำเพื่อใครกันแน่ มันใช่สิ่งที่ต้องการจริงหรือเปล่า เส้นทางนี้เป็นทางที่อยากไปจริงไหม คำถามมากมายผุดขึ้นมาอย่างสเปะสปะจนรู้สึกหายใจไม่ออก ไม่รู้ว่ากำลังวิ่งตามอะไรอยู่ เส้นทางที่วิ่งมาอย่างมุ่งมั่นเพื่อบรรลุเป้าหมาย และได้มาซึ่งความสุขเป็นเส้นทางที่ต้องการจริงหรือเปล่า ในตอนนี้ก็ยังคงค้นหาคำตอบนั้นอยู่ร่ำไปใช่ไหม เรียนรู้เพื่อความสุขไม่ใช่ความสำเร็จ วิชาท่องจำไม่ใช่ทั้งหมดของการเรียนรู้และไม่อาจทำให้มีความสุขได้การทำสิ่งที่ตัวเองชอบและได้ลองเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นต่างหากเป็นสิ่งที่จำเป็นและทำให้มีชีวิตอย่างมีความสุขได้ดังนั้นการเรียนรู้เพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างเดียวจึงไม่อาจนำพาซึ่งความสุขเสมอไปดูเหมือนว่าระบบทุนนิยมยุคนี้จะทำการประเมินคุณค่าด้วยเงินเดือนอยู่บ่อยๆแต่อย่างไรก็ตามจงเป็นคนที่กำหนดคุณค่าของตัวเองสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ความคิดหรือการตีค่าจากคนอื่นแต่คือการมองและยอมรับตัวเองต่างหาก ในโลกนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการไม่เชื่อในตัวเองอีกแล้วการโทษตัวเองหรือโทษคนอื่นไม่ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปซ้ำยังทำให้หลงลืมปัญหาที่แท้จริงอีกด้วยการหาวิธีแก้ไขโดยไม่ย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วต่างหากที่มีประโยชน์มากกว่าการต่อว่าคนอื่นหรือมัวแต่น้อยเนื้อต่ำใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเมื่อปัญหาเกิดความซับซ้อนมากขึ้นวิธีแก้ไขอาจอยู่ใกล้อย่างคิดไม่ถึงเมื่อไหร่ที่มองไม่เห็นสาเหตุว่าปัญหาเกิดจากอะไรให้ลองตรวจสอบนิสัยของตัวเองดูก่อนบางครั้งแค่ลองปรับเปลี่ยนนิสัยหรือความเคยชินนิดหน่อยปัญหาก็คลี่คลายได้เช่นเดียวกัน ความทรงจำที่เจ็บปวดเป็นสิ่งที่ลบได้ยากดังนั้นอย่าพยายามลืมมันแต่ให้ลองเปลี่ยนเป็นการนึกถึงความทรงจำดีๆอย่างอื่นเพิ่มขึ้นแทนลองเปลี่ยนมุมมองว่ามีความทรงจำที่ดีมากมายและความทรงจำที่เจ็บปวดก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในความทรงจำมากมายเหล่านั้นสักวันหนึ่งจะรู้เองว่าไม่ต้องพยายามลบความทรงจำแย่ๆเพราะมันจะกลายเป็นอีกช่วงเวลาที่มีความหมายไม่ต่างจากความทรงจำดีๆเลย คนบางคนสร้างความจริงขึ้นมาจากความคิดและความเชื่อซึ่งมีแนวโน้มว่านั่นเป็นข้อมูลที่แฝงด้วยอคติเมื่อนั้นความจริงจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่จริงและสิ่งที่ไม่จริงจะกลายเป็นความจริงดังนั้นสิ่งที่เลือกจะเป็นตัวกำหนดว่าโลกของเราเป็นเรื่องจริงแท้หรือแค่เรื่องโกหก ชีวิตนี้มีอยู่เพื่อใครกันแน่เมื่อใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางกระแสทุนนิยมบ่อยครั้งที่ต้องเลือกทำสิ่งที่ไม่ต้องการทุกวันนี้มีการวิเคราะห์นิสัยของคนด้วยการประเมินพฤติกรรมในสถานการณ์หลายๆแบบเพื่อแบ่งกลุ่มออกเป็นลักษณะนิสัยต่างๆกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในโลกโซเชียลมีเดีย แม้ต่างก็รู้ดีว่าไม่ได้ดีพอที่จะตัดสินใครแต่ก็ยังปรากฏคอนเทนต์อะไรแบบนี้มากมายคล้ายกับการแบ่งนิสัยคนจากกรุ๊ปเลือดที่เคยฮิตมากๆในสมัยก่อนด้วยเหตุนี้คนบางกลุ่มจึงพยายามหาความชอบธรรมให้กับการกระทำที่เห็นแก่ตัวและไม่มีมารยาทของตัวเองเพื่อให้อยู่เหนืออีกฝ่ายโดยยกเอาผลการวิเคราะห์บุคลิกนิสัยที่ไม่ได้มีการตรวจสอบหรือยืนยันชัดเจนมาอ้างความจริงแล้วถึงจะไม่อ้างว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนก็คงยากที่จะเยียวยาความรู้สึกของคนที่เสียใจจากการกระทำที่ไม่มีมารยาทไปแล้วให้ดีขึ้นได้ การคิดให้รอบคอบก่อนพูดและรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งที่สมควรทำไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามอย่าเจ็บปวดเพราะคำพูดใจร้ายของใครเลยอย่าสงสัยในความสามารถของตัวเองเพราะคำพูดที่ไม่คิดของใครก็ไม่รู้ไม่สามารถบ่อนทำลายตัวเราเองได้ถ้าเราไม่ยอม บทที่ 3 ที่เป็นแบบนี้ก็น่ารักแล้ว เหตุผลที่ควรแบ่งปันความสุขการมีใครสักคนที่สามารถแบ่งปันความสุขได้เมื่อทำอะไรบางอย่างที่สำคัญในชีวิตสำเร็จคงจะวิเศษเหนือสิ่งอื่นใดเลยเพราะว่าไม่มีใครร่วมยินดีกับความสำเร็จความสุขที่มีก็คงไร้ความหมายและอาจมีบางวันที่โดดเดี่ยวเหมือนถูกทิ้งไว้เพียงลำพังบนโลกใบนี้แต่เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกแบบนั้นให้ตั้งมั่นกับตัวเองว่าจะนึกถึงใครสักคนที่คอยให้กำลังใจจากที่ใดสักแห่งที่อยู่ไกลแสนไกลเสมอเวลาที่เหนื่อยหรือทุกข์ใจเพื่อนที่แท้จริงจะคอยเดินอยู่ข้างๆไม่ใช่คนที่คอยเดินอยู่ข้างหลังหรือเดินนำหน้าอยู่ข้างหน้าการได้ใช้ชีวิตกับคนสำคัญเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเสมอต่อให้ต้องพบเจอกับทางตันแต่หากได้สร้างความทรงจำและดูแลหัวใจซึ่งกันและกันแค่เพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว สิ่งสำคัญที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตมันเป็นเรื่องที่ยุ่งวุ่นวายการใช้ชีวิตเพื่อเป้าหมายเดียวคือการกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแต่กลับสูญเสียคนสำคัญมากมายรอบตัวระหว่างเส้นทางที่ผ่านมาแม้อยากทำให้พวกเขารักและยอมรับมากขึ้นแท้ๆแต่สุดท้ายพวกเขากลับยิ่งห่างไกลออกไปเพื่อนที่เคยเจอหน้ากันทุกวันสมัยก่อนทุกวันนี้แค่ทักทายกันยังเป็นเรื่องยากแม้จะเคยมีช่วงชีวิตที่ได้ใช้ร่วมกันแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปต่างคนต่างก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเองและต่างก็ยังให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บนเส้นทางชีวิตที่เลือกได้ถ้าอยากเป็นคนเข้มแข็งแม้จะต้องอยู่ลำพังก็ตามแล้วอยากประสบความสำเร็จอย่างสง่าผ่าเผยโดยปราศจากการช่วยเหลือจากใครไป อาจมองข้ามผู้คนที่คอยถามไถ่อย่างห่วงใยและให้กำลังใจ สุดท้ายผู้คนรอบตัวนี่เองที่จะคอยสอนให้รู้ว่าคนเราสามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้ก็จริงแต่ไม่อาจสร้างความสุขได้โดยลำพังความสุขที่ร่วมแบ่งปันกับคนอื่นเป็นความสุขที่ล้ำค่ากว่าความสุขที่รู้สึกเพียงคนเดียว ที่จริงการอยู่อย่างโดดเดี่ยวนั้นจะทำให้รู้จักความเงียบเหงาเพราะรู้จักความเงียบเหงาจึงเห็นคุณค่าของการใช้เวลาทุกขณะร่วมกันเมื่อคนสองคนที่แตกต่างกันได้มาพบกันแล้วแลกเปลี่ยนเรื่องราวและสร้างสรรค์ชีวิตอย่างเช่นจักรวาลสองแห่งได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันมันช่างดูงดงามและเกิดความเติบโตได้ดีทีเดียวจนทำให้รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นหัวใจและได้รับพลังที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับได้ไปพักผ่อนอันแสนสบายอาจดูว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ก้าวเดินต่อไปได้อีกวัน โลกใบนี้จะน่ากลัวน้อยลงเพียงแค่มีใครอยู่ในชีวิตแม้จะไม่ได้เหมือนละครที่ทุกปัญหาคลี่คลายได้รวดเร็วภายในวันสองวันแต่การมีใครอยู่ด้วยทำให้สิ่งที่เป็นไปได้ยากกลายเป็นเรื่องที่ไม่ลำบากเกินไปที่จะสามารถก้าวไปให้ได้การอยู่ด้วยกันคงมีความหมายแบบนี้คนสองคนย่อมแข็งแกร่งกว่าหนึ่งเดียวแม้จะต้องล้มเหลวหรือแตกสลายสักกี่ครั้งแต่เพราะมีกันและกันจึงทำให้ยังยิ้มสู้ต่อไป การอยู่ด้วยกันทำให้ได้รับพลังวิเศษที่ทำให้ได้เรียนรู้การพอใจกับสิ่งเล็กน้อยถ่อมตัวและไม่อยากได้อยากมีในสิ่งที่ยังไม่จำเป็นจึงคิดว่าการได้พลังวิเศษนี้มันยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมากกว่าการประสบความสำเร็จในเรื่องใดเสียอีก ชีวิตคือการเลือกที่ไม่รู้จบคำกล่าวนี้คล้ายคลึงกับที่กล่าวกันว่าเมื่อพลาดโอกาสอะไรไปแล้วจะไม่สามารถพบเจอโอกาสดีๆนั้นได้อีกเป็นครั้งที่สองดังนั้นหากไม่อยากเสียดายทีหลังอย่ายอมปล่อยให้โอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามาหลุดมือไปเพราะอาจไม่มีโอกาสได้พบมันอีกครั้งแล้วก็ได้ ชีวิตในวัยรุ่นและวัยชราคงไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยก็ทั้งสองฝ่ายต่างเชื่อมโยงกันอยู่เมื่อเวลาผ่านไปวัยรุ่นก็จะกลายเป็นวัยชราเส้นทางที่วัยชราเดินผ่านมาก็จะกลายเป็นเส้นทางที่วัยรุ่นเดินทางต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้เส้นทางที่ทั้งสองต้องเดินจึงเป็นเส้นทางเดียวกัน ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงควรเรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันมากกว่าคอยจับผิดความแตกต่างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจนทำให้ตระหนักว่าไม่มีความยุติธรรมบนโลกนี้เพราะตั้งแต่เกิดมาแต่ละคนก็อยู่ในครอบครัวและสภาพสังคมที่แตกต่างกันแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังมีเรื่องการศึกษาเงื่อนไขทางร่างกายและพรสวรรค์ที่แตกต่างกันอีกในเมื่อจุดเริ่มต้นแตกต่างกันการเอาแต่อ้างว่าต้องให้ความยุติธรรมต่อพวกเขาด้วยโดยยังวางตนเหนือกว่าผู้อื่นก็คงไม่ทำให้เกิดประโยชน์กลับกลายเป็นสร้างความไม่เป็นธรรมมากขึ้นไปอีกมากกว่า มีคำกล่าวที่เคยได้รับฟังมากันว่าถ้าเป็นคนดีมากเกินไปก็จะยิ่งโดนโลกนี้เอาเปรียบอาจส่งผลทำให้คนใจร้ายกันมากขึ้นเพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างเกลียดชังกันแล้วไม่มีใครยอมใครในที่สุดโลกก็จะเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวและความเกลียดชังจริงๆทุกวันนี้โลกน่าอยู่น้อยลงความเข้าใจกันและกันก็จางหายไปผู้คนยึดมั่นถือมั่นและมีอคติในใจว่าคนนั้นคนนี้ไม่ดีไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดก็จะไม่ถูกใจไปเสียหมดความเกลียดชังต่างๆจึงกระจายตัวไปทั่วสังคมทำให้ผู้คนมากมายเจ็บปวด หากมองให้ดีแล้วเมื่อใดที่กำลังจะทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูดหรือการกระทำก็ดีอาจไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับแค่คนคนนั้นแต่มันอาจส่งผลสะท้อนกลับมาที่ตัวเราหรือคนสำคัญอย่างเช่นครอบครัวเพื่อนและคนรักด้วยก็ได้ดังนั้นสิ่งสำคัญต่อสังคมที่เย็นชาแบบนี้ไม่ใช่การปกป้องตัวเองแล้วคอยทิ่มแทงอีกฝ่ายด้วยมีดที่แหลมคมแต่ควรเป็นการโอบกอดกันไว้ด้วยความรักมากกว่า การใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยความเกลียดชังใครสักคนไม่ใช่สิ่งที่ทำให้สังคมเติบโตความเห็นอกเห็นใจและความสามัคคีกันต่างหากที่จะช่วยสร้างสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น บทที่ 4 อยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม พ่อแม่สามารถทำทุกอย่างเพื่อลูกได้เสมอการเสียสละเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดสำหรับพวกเขาจากนี้ไปพ่อแม่ก็ควรได้ใช้ชีวิตของตัวเองเช่นกัน ดังนั้นจึงควรยอมรับในการเติบโตและการอยู่ได้ด้วยตัวเองของลูกๆลองเปลี่ยนมาเป็นเพื่อนกับลูกๆและคอยให้กำลังใจกันและกันและจงอย่าลืมว่าทั้งสองต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองอีกทั้งเด็กๆมักมีมือเท้าที่เลอะเทอะอยู่เสมอไม่ว่าพวกเขาจะหยิบจับอะไรทุกสิ่งก็จะเลอะเทอะตามไปด้วยรวมถึงบนตัวของแม่ที่คอยอุ้มพวกเขาไว้ เมื่อพวกเขาเติบโตและเป็นอิสระจากการเลี้ยงดูพวกเขาต่างอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองพวกเขาจึงไม่รู้จักวิธีการแสดงความรู้สึกต่อแม่ผู้ที่คอยเลี้ยงดูอุ้มชูพวกเขาจนตัวเองหม่นหมองและไม่สดใส คงไม่มีอะไรที่ทำง่ายและยากเหมือนกับการเป็นแม่อีกแล้วแม่เป็นคำศัพท์ที่คนเราพูดมากที่สุดตั้งแต่เกิดมาขณะเดียวกันก็เป็นคำศัพท์ที่ไม่เข้าใจความหมายมากที่สุดเช่นกัน แม่คือคนที่คิดถึงและกลับมาหาทุกครั้งที่เสียใจเพียงนึกถึงแม่น้ำตาก็รื้นขึ้นมาในดวงตาแล้วแม่เป็นคนสำคัญเสมอถึงแม้ว่าตอนที่ลูกเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ทำอะไรได้เองแล้วก็ตามแต่แม่ก็ยังเป็นคนสำคัญและจำเป็นในชีวิตของลูกเสมอลูกจึงจำเป็นต้องมีแม่และมีกันและกันตลอดไป ผู้หญิงเมื่อกลายเป็นแม่แล้วเธอจะเสียสละความฝันของตัวเองทั้งหมดเพื่อลูกให้ลูกเติบโตขึ้นแม้ไม่ได้ราบรื่นนักแต่ก็รู้สึกว่าการได้ใช้เวลากับแม่ย่อมดีกว่าการได้เงินเพียงเล็กน้อยสำหรับแม่แล้วการไม่มีเงินทำให้เลี้ยงลูกลำบากแต่สำหรับลูกการไม่มีความรักจากแม่มันยากลำบากมากกว่าการไม่มีเงินเสียอีก โลกของคุณยายใหญ่โตกว้างขวางกว่าใครเพราะหากเปรียบเทียบโลกของคุณยายที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมายได้พบปะเรียนรู้อะไรหลายอย่างเมื่อมือที่เหี่ยวย่นของคุณยายลูบหลังหลานอย่างอ่อนโยนจึงทำให้หลานรู้สึกปลอดภัยอย่างน่าประหลาดราวกับคุณยายกำลังบอกว่าทุกอย่างที่กำลังเผชิญอยู่ในโลกเล็กๆนี้จะคลี่คลายและเข้าที่เข้าทางในที่สุด เมื่อวันเวลาผ่านไปโลกของหลานมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันโลกของคุณยายกลับมีขนาดเล็กลงเหมือนกับเสื้อผ้ายืดที่หดลงเพราะนำไปซักในเครื่องซักผ้ารวมถึงร่างกายของคุณยายก็เล็กลงเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมามัวแต่หาเลี้ยงครอบครัวเวลา10 ปีผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุดคุณยายก็นอนป่วยอยู่บนเตียง แม้ว่าหลานๆจะปลอบโยนคุณยายได้ไม่ดีเท่ากับที่คุณยายเคยทำเมื่อตอนเป็นเด็ก แต่ก็อยากช่วยให้ค่ำคืนบนเตียงของคุณยายไม่มืดมิด และเกิดความเงียบเหงาจนเกินไป จึงหวังว่ากำลังใจจากหลานจะช่วยทำให้คุณยายมีชีวิตชีวาอีกครั้งเหมือนกับตอนที่ยังเด็ก คุณยายเคยสอนให้มองโลกในแง่ดี และยังได้ให้กำลังใจแก่หลานเสมอ คนที่หมดวาสนาต่อกันแล้ว สุดท้ายก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำ บ่อยครั้งที่คนคนนั้นอาจมาปรากฏตัวในใจหรือเดินสวนกัน แต่ก็ยากที่จะกลับมาพบกันอีก อย่างไรก็ตาม เมื่อคนเราได้พบและรู้จักกันครั้งหนึ่ง ต่อให้ความสัมพันธ์จะจบสิ้นไปแล้วและอยากจะลืมไปให้หมดสิ้น แต่ความจริงเหล่านั้นจะคงอยู่ในชีวิต ยังอยู่ในชื่อที่เรียกว่าความทรงจำอยู่ดี สิ่งเดียวที่ทำได้คงเป็นการเชื่อมั่นว่าสักวันจะกลับมา ฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป แต่สิ่งเดียวที่ทำได้มีเพียงการเฝ้ารอเท่านั้น เมื่อวันเวลาล่วงเลยไปจึงตระหนักได้ว่าไม่มีแล้วที่จะกลับมา บางเรื่องที่เคยโง่เขลาที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปอาจกลายเป็นเรื่องที่ฉลาดที่สุดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความรักหรือความฝัน ทุกเรื่องล้วนมาจากสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งเป็นพื้นฐานการมีชีวิตที่เพียบพร้อมสมบูรณ์ แต่หากต้องแลกมาด้วยสุขภาพที่ย่ำแย่ ย่อมเป็นชีวิตที่หาความสุขได้ยาก ดังนั้นการบอกว่ากินข้าวด้วยนะ จึงเป็นคำอวยพรที่ยิ่งใหญ่กว่าคำอวยพรใดเสียอีก ไม่มีสิ่งใดเป็นนิรันดร์ ความรักก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าจะอยากนำพามันไปให้ตลอดทาง แต่แล้วณที่ใดที่หนึ่ง มันกลับพังทลายลงเหมือนกับเข็มนาฬิกาที่หยุดนิ่ง คนเราที่ยังคงต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ก็ทำได้เพียงทิ้งความรักที่แตกสลายไว้อยู่เบื้องหลัง ครั้งหนึ่ง คนสองคนเคยวาดฝันอนาคตไว้ด้วยกัน แต่แล้ววันนี้ต่างอาจเดินจากกันไป เหลือแต่เพียงอดีตไว้ข้างหลัง บางครั้งภาพความทรงจำกลับมาวนเวียนในความคิด ซึ่งเต็มไปด้วยความโหยหา ในขณะเดียวกันก็ผสมกลมกลืนกับความขมขื่น พยายามผลักไสความทรงจำที่ทำให้เจ็บปวด เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่หากจะมัวแต่คิดถึงมัน แต่แล้วเมื่อเวลาได้ผ่านไป เรื่องราวที่เคยเจ็บปวดนั้น มักกลับกลายเป็นเพียงเรื่องธรรมดา แค่จำมันได้แต่ไม่เจ็บปวดอีกแล้ว ยอมรับเรื่องราวที่ผ่านมาว่าเป็นเพียงอดีต และยิ้มรับมันในฐานะความทรงจำหนึ่งเท่านั้น คนเราต่างมีชีวิตในปัจจุบันที่จ้องมองไปบนเส้นทางข้างหน้า แต่เศษเสี้ยวความทรงจำในอดีตที่ไม่สามารถย้อนกลับไปนี่แหละ ที่ช่วยปลอบประโลมใจในวันที่อ่อนล้า เวลาแห่งชีวิต พ่อจำนวนมากเรียนรู้วิธีการเป็นหัวหน้าครอบครัวมาจากพ่อของตัวเอง พ่อหลายคนทำงานอย่างทุ่มเทมาตลอดชีวิต จนถึงวัยเกษียณจึงเข้ากับครอบครัวได้ไม่ดีนัก คงเป็นเพราะพ่ออุทิศตัวเองเพื่อการทำงานจนไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดถึงชีวิตหลังเกษียณของตัวเอง คนเราต้องจากลากันอีกสักกี่ครั้ง การจากลานี้ถึงจะสิ้นสุดลงเสียที ไม่ว่าจะเป็นการบอกลาคนสำคัญที่เสียชีวิต หรือการจากลาเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้รู้สึกเจ็บปวดเสมอ การต้องรับมือกับการจากลาเป็นสิ่งที่ทำให้เหนื่อยล้า และหวาดกลัวเมื่อต้องพบเจอกับผู้คนใหม่ๆ กลัวว่าสิ่งที่ทำให้มีความสุขในวันหนึ่ง อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกข์ทรมานที่สุดก็ได้ จนอยากเป็นคนที่เข้มแข็ง และคุ้นเคยกับการจากลาขึ้นสักหน่อยก็ดี สิ่งที่อยากบอกก็คือ ต่อให้วันข้างหน้าต้องพบเจอกับการจากลาอีกสักกี่ครั้ง ก็อยากให้ได้รู้จักเห็นคุณค่าของคนที่ยังอยู่ข้างกัน และทำสิ่งที่ดีที่สุดให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ในใจจะเจ็บปวดกับการจากลาก็ตาม บางทีผู้คนที่จากไปแล้ว อาจกำลังเฝ้ามองและปกป้องอยู่จากที่ใดที่หนึ่ง ที่ตัวของเราอาจมองไม่เห็นก็ได้ จงมาคิดถึงพวกเขาด้วยกัน และออกตามหาพรหมลิขิตใหม่ๆ ในวันพรุ่งนี้กันดีกว่า